ว่าเล็กเส้นละ10 เมตรสองเส้นมันเหลืออยู่
เออ
ค่าแขนนี่ล่ะ
สวัสดีครับ
มันก็ต้องเศร้า
อันนี้ก็
ว่า20 เมตรนะโลด
เมตรเด้ถูก
ใกล้งานไหว้ครูแล้วนะครับ
21
ก็
20 เมตรพออยู่หรอก
ตอนนี้ก็ทำ
เฮ็ดเอง
เศวตฉัตรนะครับเฮ็ดเอง
เพราะ 20 เมตรมันเหลืออยู่ไหม
เศวตฉัตร เห็นบ่
เพราะอันนี้ลุงเฮ็ดโครงสร้างมาแล้ว
ลุงไปเฮ็ดโครงสร้างมาแล้วเนาะค่ะ
เตรียมงานไหว้ครูนะครับ
นี่
ใกล้สิสมบูรณ์แบบสุปี
อันนี้ก็ โอ้ย
สุปียืมเพิ่นนะปีนี้
ปีนี้เฮ็ดเองเป็นของเจ้าของเนาะค่ะ
เฮ็ดเองเลยปีนี้ ของบ้านสายรักเอง
ก็
มันก็บอกคนไปคนมา
เป็นของตัวเองเรื่อยๆก็สิบ่ได้ยืม
มันก็ ไปคนเดียว
ช่วงสอนช่วงเวียนสอนลูกศิษย์
แม่นค่ะ
กลางคืนนี่เฮ็ดงาน
เย็บผ้า
เย็บผ้า
ก็พอทำได้ค่ะ ก็พอทำได้
นะครับ จากตัวนี้ซื้อมา 200,000 กว่าบาท
เฮ็ดเองก็ให้กว่าเขาเจ้าเฮ็ดไปจ้างเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดสั้นละ 2,000 นั่งเถื่อ
2,000
ไปถามเพิ่น <laughs> อุ้ยข่อยว่าข่อยเฮ็ดเองก็ได้ เนาะพี่น้อง นี่
สายเย็บนะครับ
อันนั้นสายเย็บสั้น
เบิ่งจะทานังหูแล้วว่าบารมีใหญ่ส่ำใด
ซ้ำกระโปรง ใหญ่คือบ่ใหญ่ติ
ใหญ่หรือบ่ใหญ่
สังเกตท่านั่ง
สังเกตท่านั่งอารมณ์ โรงงานนรกกำลังเริ่มขึ้นแล้ว
โรงงานนรก มาเด้อมาซอยกันเด้อ
มือเห็นต่อตาซ้ำ
เอาใส่ชุดตัวนี้ด้วยนี่ยังไงไปนั่ง
บ่พอได้ค่ะนี่
ผมไปซื้ออีกมา
อันนี้ซื้อมา sample เบิ่ง เนี่ยค่ะ ตุ้งติ้งนี่ก็สิประมาณซื้อมาอีกประมาณเกือบคนละ10 กว่าเมตรค่ะ
สุปี
อันนี้ห้องละ3 เมตร
สุปียืมมงคลมาใส่นะ
แมน
โอเค
โอ้ยจะแมนจักข่อยเบิ่งแน่ล่ะกะไข่กว่า เอามือหยิบ
จากนี้มูลค่าฉบาทก่อน
200ค่ะ
200
200 กว่าบาทค่ะ
คุ้มค่าอีหลี 200
คุ้มค่าอีหลีเด้อค่ะเด้อ พี่น้อง
โอ้ถ้าบ่มีมันก็มานั่งห้อยนี่ก็แล้วเด่น
เอามาไว้ถ้าแบบว่าแม่นห้วยท่านบ่มีเพิ่นนี่ก็บ่แล้วง่ายเด้นี่
มานั่งห้อยนี่แล้วเด้
หยิบนี่ก็เมื่อยนึงอยู่เด้อ อันนี้เพิ่น speed แล้วเด้อค่ะนี่
เออ
เพิ่น speed แล้วเด้ต้องใจเย็นเด้อค่ะ
อ่า
ต้อง ใจเย็นเลยเด้อ
เออ
ได้อยู่ได้
เดี๋ยว รอดูว่านะคะจะเสร็จ
ได้ได้
ออกมาแล้วสีงามซ้ำไหนนะคะเศวตฉัตรของเรานะคะ
ได้อยู่ได้อเมซอนแน่อันโซเฟีย
อเมซอน
แม่โซเฟียสนับสนุนอเมซอน
อเมซอนสาว
แล้วก็ไปกินอันเอียงก่ออันน้ำอันดาอีก
เออ
ไปกินซ่าน้ำอันดาอีก
เอาเงินให้เพิ่นก็บ่ โอเค
โอเคค่ะเดี๋ยวยังไงคอยดูนะคะว่าจะสวยแค่ไหนนะคะขอหยิบก่อนพี่น้อง โอ้ยยามไหนน้องสีแล้ว <laughs> คุณอ่ะ พี่น้องเอ้ย